สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับ มื้อนี้ พ้อกันในบรรยากาศช่วงเช้าๆ อากาศ หนาวๆเนาะครับ
สิได้ค่ายจักเทียบ่น้อ
ตอกตอก
เด็กๆตื่นแต่เช้าครับมื้อนี้ พากันมา
ตอกเต่า
จี่ข้าวนะครับ อ่าน้องแพมก็มานำ
โอ้ยหอหนาอู้นี่ดิ
พู้นน่ะอะตอม
บอกว่า
อะตอมคือตื่นแต่เช้าแท้อะตอม
<laughs> นั่ง
<laughs> ตื่นไปนั่น มัน
ตื่นแล้ว <laughs> เอาอย่าเอาวางตัวทีแม่ล่ะลูก
เอานี่
เอาไปให้พี่แพมใส่ท่าเขาอันนั้นมันสุกแล้ว
ว่าเฮียนี่ใส่ ตักตัก
ไปพี่แพมท่า
<laughs>
เอาตอก
จะเป็นอยากเฮ็ด
โอ้จูจู
<laughs>
<laughs>
อยู่ดีก็อย่าเฮ็ด
นี่แหละสิเอาหยังเทิงฮ้อน
อยากเอาเปลือกไข่
เอาลูกเทิงฮ้อน
<laughs> บ่กล้าเข้าใกล้ไฟ
เออเออจะกินเด้อ
เอ้ามันสิกินเดะนั่นแม่ บ่กินดอกคาบเล่นซื่อซื่อ อ๋อได้กินบ่น้อไข่ <laughs>
โอ้ยหมดแล้ว เนี่ยหมด
อ่า
ตุ๊กตาในพิมพ์
อะตอม อะตอม หน้าแดงจึ่งครึ่งอยู่เพิ่นสิหน้าแตกเดะนี่
นี่นะแตงนะเอ้ยแม่สิให้ท่าเอาเอง
อุ้ยพี่แม่มันไหล
ไข่นี่ปรุงบ่นี่แม่
บ่
บ่ปรุงเดะ
บัวปู
แค่เอาเกลือห้อยเขาละยานมันเค็ม
บัวปัง เออขอนั่งดู
ท่าอีกแล้ว
ตื้อตื้อตื้อ
น้องน้องเยี่ยมเอาสุกคักบ่นี่
แค่ลาขอเอาเข็ม
เอามานั่ง
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วพี่แม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอาจารย์มาก่อนเออคันว่าฉันบีเอาเลย
อาจารย์มาเร็ว
อันนี้เราบ่ได้ปรุงหยังหลายเนาะ
เอ๊ะหอม
มาเยี่ยมดี
มีแค่เกลือครับ
สีนะ
แล้วเด็กๆมักใส่รส
อุ้ยหอม
เอามา
ดีเนาะ ก็เอารสดีใส่นำ อันนี้ ใส่เกลือแล้วก็ใส่ไข่
จูดี้ก็อยาก
ดูดิ
<laughs> หลายหลายชั้นครับ ทาไปเรื่อยเรื่อย
เอาให้นั่งอะ
เอา
โอ้หอนมือหอนมือ
ร้อนเด้อร้อนเด้อ
อ่านี่ไม่อะไร
ไม่เอาอะไร
ไม่อยากอะไร
มาห้องวะ
อ่ะ เป่าก่อนมันหอน
เออ มันมีหอม
แซ่บบ่แพม
เออให้น้องน้ำน่ะนะเอาว่างให้น้องน้ำจัก
แบบ
ดิ
หน่อยนะ เพิ่นอยาก
มาซิมแหน่ โอ้ อากาศอุ่นอุ่นเนาะ เออ อากาศหนาวหนาวจั่งซี้ กินแนวอุ่นอุ่นเนาะครับ
เอาเอาดี จังนัวกันนี่
จังนัวแม่นบ่
อ๋อใส่รสดีนำบ่
จ้าไข่รสดีใส่ไข่
ใส่ ที่หลัง มันเป็น
ไข่หลายกว่านี้
ติ
นัวนัว
อันเยอะ
อืมพ่อมาแต่ไสบุ
อืมอันนี้ฮะอ้าวอ๋อสำหรับเด็กนี่แฮ่งอันนั่นไง
ชิ้นใหญ่อะ แผะเข้าเข้าปาก
<laughs>
คนจะรีบ
เว้าไป กินข้าวจี่พ่อ
หนาวหนาวหนาว
แซ่บบ่อะตอม แยมแซ่บบ่
แต่ เอา
ไปแป้งตายแล้วนะหำ
แม่ของหวานกินกิน
เอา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 ลูกอ่ะ
เดี๋ยว
กิน
รัดปูอีก
ของหวานร้อนๆเดี๋ยวจับดีๆเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งจะวางให้ไป
คุกะกันหนาวคุกะ
อ่าเด็กๆร้อนอยู่นะ
อากาศกันหนาว
อ่ะ
นี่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 มีสอน อีบอมีหลักยิ้มเพราะว่ามันโค้งมาแบบนี้
ลักยิ้มอุ้ยหยัง
คนยิ้มมันสิมีอหย่างกับโบโค้งลงมาแล้วก็ลงมา
เขาเอิ้นตีนกาตัวนี้
ตีนกา
บ่แม่นเขาเอิ้นหลักยิ้ม
เอ้ยอะเอ้ยอะ <laughs> สองสาว กินข้าวกี้แก้มแดงคักบ่ แก้มสิแตกกว่านี้แหละ
แก้มสิแตกแล้ว
หมกเนี่ย
แก้มสิแตกกว่านี้แหละ มาโอ้แท้ๆ
เยี่ยม
ปูนปูนได้ไหม
พูนพูนถึกจาก พูนถึกจาก พูนพูนพูนถึกฉาก ฉากฉีกฉาก บุญปูน ปูนปูนฉีกฉาก อืมอืมชัก
หนาวๆสิเนาะข้าวจี่นี่สุดยอดเลยครับ
ดีๆอย่ากวนพี่แย้ม มันก็นะ
<laughs> เด็กๆมากิน ของหวานก็ร้อนร้อน พู้นเสียงสด <laughs>
ว่าเข้าใจ
เก่งมาก
อ่าวงไป
แซ่บบ่เด็กๆ ตอมพู้นน่ะกินคือเป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> น้องแยมแซ่บบ่
แต่จะเรียกมือ
เอ้าเป็นอิหยังเกาะเพิ่นนี่
มันหนาวเหรอ
เพิ่นนี่เรียกร้องความสนใจ
<laughs> เออๆๆอยู่
ของมันหอม
เสร็จแล้ว
ที่บ่ถาม
มันหนาว
เมื่อคืนน้องแม่เป็นตะคริวเลยถามว่าเป็นยัง
เป็นหยังแม่เป็นหยังเป็นหยัง
อยู่ละ
ข้าวจี่มื้อนี้ก็ร้อนร้อนเลยครับ
อ้อ
อ่ะ
<laughs> เทิงร้อน
บ้า
เทิงหนาว <laughs>
กินข้าวเจียมกันจ้า
วันนี้น้องแพรมาจี่ให้
อันนี้ปั่นจังนัวยาย
จี่เองนะ
เห็นไหม
สูตรบ้านบ้านเรา ใส่เกลือ <laughs> ใส่ไข่
กินบ่
ครับหนึ่งสองคำ
นัวขนาดหนักเลย
นัว
เอาลูกล้ำ
ไอ้เต้ย
จ้าเอาไว้นั่นล่ะ
เอาพี่ยำ
แล้วยายอยู่ให้
ของขนาด
เป่ากันมันร้อน
ฮอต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 
โอ้โหเข้มในนอนหอมหอม
<laughs> มันนัว
เค็มอิหยังนาง <laughs>
เอาไอ้เต้ยเดี๋ยว จะใส่
เขาต้องการเขาต้องการเข้มเพื่อนนี่เข้มแน่นอน
ขอบคุณครับ
ชิมมึงดู
ถูกใจบ่กินมึงด้วย กัดเลยลูก
แซ่บแซ่บ
เนี่ย เนี่ยหอนน่ะ
<laughs> ร้อน <laughs> เป่าปากอยู่
เข้มบ่
เข้ม
ถูกใจ เข้มแน่นอน
มาใส่ก็ได้
เออเออรสดีละลืมละลืมอารมณ์ดีเลย
เอาไปเอามาใส่ไข่ไปใส่ไป
เย้
ไปเอามาเร็วๆ
อ่าแซ่บ
เอาต่อไปนั่งเกียม
มันจัง
ได้ เย้